You are now.
สวัสดีครับแฟนๆ sport dot m thai dot com นะตอนนี้ผมอยู่ที่ Asiatique The Riverfront นะซึ่งข้างหลังที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือเรือยุทธภูมิฟอร์มเทพนะซึ่งเป็น เรียกว่าสมรภูมิสุดท้ายของศึกฟุตบอลฟอร์มเทพเจ้าพระยานะฮะที่จะหาตัวแทนระหว่างฝั่งธนกับฝั่งพระนครช่วงชิงความเป็นหนึ่งในศึกสตรีทฟุตบอลนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาขึ้นไปชมเรือกันครับ ตอนนี้นะอุโมงค์ทางเข้าเนี่ยเลียนแบบมาจาก อุโมงค์เวลาที่ลงสู่สนามนะสร้างบรรยากาศก่อนเรียกว่าบิ้วกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันครับ
ผมมีเวลาว่างผมอาจจะได้ลอง
แล้วก็โซนแรกที่เข้ามาจากในเรือก็จะเจอนะฮะก็เป็นร้าน barber shop นะซึ่งใช้ช่างจากร้าน Never Say Cut นะมาตัดให้โดยมีแบบเป็นเรียกว่านักฟุตบอลดังๆเนี่ยตัดตามอย่างนั้นได้เลยอันนี้ยังยังไม่ได้เริ่มตัด
ยังครับวันนี้ยังครับ
คิดว่าในทรงเนี้ยของนักบอลเนี่ยคิดว่าทรงไหนที่น่าจะได้รับความนิยมที่สุด
เนม่าครับเออ
อ๋อเนม่านะ
อ่า
อ๋อ โอเคครับแล้วก็นี่เป็นอีกโซนที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะก็คือโซนของ ไนกี้ เอฟ ซี นะข้างในเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์มีถ้วยรางวัลแล้วก็ชุดคอลเลกชันของ ไนกี้ เอฟ ซี แล้วก็ที่สำคัญมี Winning ให้ลองเล่นนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะว่าเป็นยังไงครับผม นะฮะนอกจากจะมีโซนร้านตัดผมแล้วนะฮะยังมีอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคือโซนที่ทำเสื้อ สามารถเลือกลายของตัวเองได้นะแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือโซน body paint ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณที่เป็นใจกลางของเรือนะฮะเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของงานนะเป็นสนามฟุตบอลขนาด สิบห้าคูณยี่สิบห้า เมตรก็คือสนามที่จะใช้แข่งในรอบชิงชนะเลิศนั่นเองนะแล้วก็ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยเขาก็จะเปิดให้คนทั่วทั่วไปเนี่ยสามารถมาลองเตะกันได้นะ ข้างบนนะในเรือเนี่ยก็ยังมีชั้นสองให้ขึ้นมานั่งชมเกมข้างล่างอย่างชัดเจนนะ
But I can't let go. I gotta hold on cause I can't lay low. Let it unfold when it seems out of reach, then pedal to the floor when you say so. With you, it can change in a second. No use in debating the lessons, no sense in me going postal when you're the real one who's relaying the message. I'm conveying the stresses and I'm
ความรู้สึกที่ได้ลองเจ้าไนกี้มาจิสต้าเนี่ย ความกระชับตรงข้อเท้าเนี่ยมันเหมือนเป็น อวัยวะส่วนหนึ่งของของเท้าของเราเลยนะอยากให้ทุกคนมาลองนะที่เรือแห่งนี้นะครับมีให้ลองและไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยครับ แล้วก็วันนี้นะผมได้พาทุกท่านเนี่ยเรียกว่าชมทุกส่วนของเรือเรียกว่าเกือบจะทุกซอกทุกมุมแล้วแต่ถ้าจะดีที่สุดเนี่ยคือคุณเนี่ยมาด้วยตัวเองนะเรือจอดอยู่ที่ เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์นะถึงวันที่ห้ามิถุนายนนี้นะทุกกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นการตัดผมการสักหรือว่าการลองรองเท้าไนกี้มาจิสต้านะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายนะอย่าลืมนะถึงวันที่ห้ามิถุนายนนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาทุกท่านไปก่อนนะสวัสดีครับ
The world, and this is forever, because your love can stop the world, stop the world, stop the world.